ไอตัวการกระตุ้นเส้นประสาทนี่นะครับอาจารย์ผมใช้ในการรักษาคนมา 20 ปีแล้วพอวิ่งแล้วบอกผมนิดนึง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
2 13 14 15 16 17เอานะ1 2 3
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมชินนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรเอกคลินิกนะครับก็พอดีมีนัดนะครับกับพี่ป้อแล้วก็พี่นัทนะครับซึ่งเป็นคุณหมอและผู้ประกอบการอยู่ที่กรเอกคลินิกนี้เนื่องจากว่าผมมีอาการปวดไหล่เรื้อรังมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆนะครับผมเคย เอ็นหัวไหล่ฉีกเนี่ย3 รอบอกฉีก2 รอบทำให้เวลาผมออกกำลังกายตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วก็ปวดช่วงหัวไหล่มากนะครับซึ่งพี่เบนะครับช่างกล้องของเรารู้สึกว่าก็จะ เพิ่งไหล่หลุดมาเราไปคุยกับพี่นัทแล้วก็พี่ป้อกันดีกว่านะครับว่าวันนี้การรักษาในเรื่องการช้อนกระตุ้นเส้นประสาทเนี่ยจะช่วยรักษาอาการของผมกับพี่เบยังไงได้บ้างนะครับไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับพี่นัทนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการคลินิกแพทย์แผนไทยกรเอกนะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตพี่นัทช่วยแนะนำคลินิกให้เพื่อนๆที่ฟัง หน่อยนะครับผม
สวัสดีครับผมนัทครับเป็นผู้ประกอบการก่อนเอกคลินิกการแพทย์แผนไทยครับคลินิกการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยจะรักษาโดยหมอที่มีใบประกอบวิชาชีพและเราจะเน้นทางด้านการกระตุ้นเส้นประสาทและปรับโครงสร้างร่างกายเพื่อลดอาการปวดเจ็บตึงชารวมถึงอ่อนแรงด้วยโดยที่ไม่ยุ่งกับส่วนที่บาดเจ็บมีความปลอดภัย 100% เพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องมือด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้กับพี่ชินลองทดสอบดูเราไปทำ OPD กันก่อนครับ
ได้ครับไป นี้นะครับคุณหมอที่ประจำคลินิกของเรานะครับคือคุณหมอณัฐพงษ์วงศ์วิริยะชัยนะครับคุณหมอป้อของเรานี่เองนะครับส่วนถ้าเป็นวันอื่นนะฮะก็จะมีคุณหมอท่านอื่นนะครับตอนนี้คุณหมอก็รออยู่ข้างในแล้วแล้วก็กำลังจะเตรียมยื่นใบ OPD ให้คุณหมอเพื่อที่จะทำการรักษาอาการของผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปพบคุณหมอกันนะครับ คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพร้อมรักษาแล้วครับคุณหมอ
อ๋อเน้นใช่ไหมครับ
<laughs> ครับโอเค
โอเคไหนขอดูหน่อยนะครับวันนี้คุณจีนเป็นอะไรมามี
ครับ ก็
ปวดคอบ่าไหล่ข้างซ้ายใช่ไหมครับร้าวขึ้นศีรษะ
หนักๆเลยครับ ใช่ครับ
เป็นมา5 ปี
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อเป็นหายๆเนาะ
เป็นหายหายตลอดครับคุณหมอ
แล้วก็มีเครียดด้วยเหรอครับช่วงนี้
เครียดช่วงนี้มารับงานที่บริษัทคุณพ่อเยอะครับก็เลยงานจะเหมือน
อ๋อ ครับผม
workload เยอะแล้วก็นั่งทำคอมอะไรพวกนี้ครับครับ
นี่แหละครับนี่ก็คือเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยส่วนใหญ่ของสมัยนี้ครับเขาเรียกว่าอาการเจ็บป่วยโดยที่โรคไม่มีเชื้อโรคเป็นลักษณะของพฤติกรรม
อืม ครับ
ทำให้เกิดอาการพอเกิดอาการเสร็จมันก็เกิดอาการเจ็บป่วยทางร่างกายขึ้นมา
ครับ
ฉะนั้นการกระตุ้นเส้นประสาทนะเราจะไม่ไปยุ่งในส่วนที่บาดเจ็บเราจะกระตุ้นเส้นประสาทที่รากประสาทที่คอ
อืม
รากประสาทที่เอวเพื่อทำให้อาการเจ็บป่วยเนี่ยน้อยลง
อืม
อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตเอาของออกจากกระเป๋าก่อน นะครับเพื่อที่จะสะดวกในการที่จะบำบัดรักษานะ
ได้ครับ ฝากหน่อยครับ
ฟังหน่อยนะครับ
ครับ
วิธีการนะครับลักษณะของอาการปวดคอบ่าไหล่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากหลังส่วนล่างหลังส่วนล่างมันจะมีตัวของกล้ามเนื้อมัดลึกที่เราใช้อยู่เป็นประจำเพราะผม ติดตามช่องคุณชินนานแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ปกติชอบเล่น deadlift ใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะใช้หลังส่วนล่างค่อนข้างเยอะและจะไปผลกระทบกับกล้ามเนื้อมัดลึกที่มันอยู่ข้างๆตัวของกระดูกสันหลังมันเลยทำให้ดึงตรงสะบักนี้ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาฉะนั้น
อืม ครับผม อืม อืม ครับ
คุณชินปวดไหล่สะบักด้านซ้ายผมจะไม่ยุ่งตรงนี้เลยเพราะว่าอาการตรงนี้มันเป็นเพียงแค่จอแสดงผลแต่เหตุหลักๆอยู่ที่หลังล่าง
อืม อ๋อ
อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อผมขอเวลา2
โอเค
นาทีในการบำบัด
ได้เลยเพราะปกติถ้าเกิดผมปวดคอเนี่ยต้องมาละแม่นวดคอหน่อยผมไม่ไหวละแม่นวดละแม่ก็เอาน้ำเอายาหม่องมานวดนวดแล้วก็ดีขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนเดิม
อ่าฮะ ได้เลยมาคราวนี้ต้องลองวิธีการง่ายนิดเดียวครับพับขาครับพับเพียบด้านนอกอย่างนี้
นั่งให้เต็มก้นนะคะกระเถิบไปนิดหนึ่ง
นั่งให้เต็มก้นก่อน โอเคอ่ะ
ได้ครับ
พับขาพับเพียบด้านนอกแค่นี้
พับขา 45
อย่างนี้
ใช่ 45 องศาเ
องศาโอเค
โอเคสอง
ท่านี้นะครับ
อย่างนี้ละโอเค
แล้วก็หลักการก็คือห้ามเก่งนะคะหายใจเข้าออกลึก
ห้ามเก่งนะครับเจ็บไหมเจ็บพอทนได้นิดเดียว
ครับ อืม
วิธีการนะครับผมจะกดตรงนี้และมันจะวิ่งไปทางนี้วิ่งตามเส้นขาตรงนี้คุณชินบอกผมนิดนึงว่ามันวิ่งหรือเปล่า
ครับ ได้ครับ
นะครับ
ๆช่วยดันนิดนึง
ได้
นิดนึงนะ
ดัน
พอวิ่งแล้วบอกผมนิดนึง
เหมือนตื้อ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ๆแปลว่าเส้นยังดีอยู่นะคะเนี่ย
ไปยัง แต่เส้นยังดีอยู่นะขอ30วิครับ1 2 3 4หมอแค่แตะนะ5 6 7 8 9 10
ที่หน้า โฟกัสที่หน้าค่ะ
12 13 14 15 16 17 7 28 29 30
เราไม่ต้องมีเครื่องมือค่ะ
อืม
ขออีกเส้นหนึ่งอย่างที่บอกครับ2นาทีดีขึ้นได้
โอเคครับ
ขอแค่2 นาทีพอ
ครับ
สโลแกนคือเจ็บแต่จบ
ตรงนี้จะวิ่งไปที่ขาหนีบและลงก้นนะครับบอกผมนิดนึงนะ
ครับ โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 28 29 30
อืม โอ้
หายใจลึกๆนะคะ
พอแล้ว เอาขานี้ลงครับคุณชินครับ
หายใจเข้าออกลึกๆ
คราวนี้คุณชินลองขยับไหล่ซ้ายดูจะเบาขึ้นเลย
จริงครับจริงอันนี้เดี๋ยวไม่ได้โม้นะเดี๋ยวจะคิดว่าผมโม้เออทำไมอะฮะ how เพราะอะไร
เพราะว่าอย่างนี้ครับ
ไม่ตรงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับหลังล่างไม่ใช่เหรอหมอ
เกี่ยวครับเพราะว่าเส้นประสาทที่มันคุมหลังล่าง
เหรอ อันนี้มันลงขาไม่ใช่เหรอ
นี่ครับมันจะมีเส้นประสาท 2ตัวนี่อ่ะอันนี้ผมขออนุญาตให้มาดูตรงนี้
แล้วทำไมไหล งง ได้ครับ
ที่เราใช้ในการรักษาอันนี้เขาเรียก dermatome
ครับ
มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นประสาทรับความรู้สึกในร่างกายหมอจะใช้ตัวนี้เป็นแผนที่
อันนี้คุณหมอเต็มที่เลยครับอืม
ในการที่จะบำบัดอย่างเช่นถ้าเกิดปวดตรงนี้ก็จะมี C นะครับ C คือเส้นประสาทที่คอ T เส้นประสาทที่อก ตรงนี้สามารถที่จะดึงมาตรงนี้ได้มันสามารถจะรักษาตรงนี้ได้ เราจะใช้ตัวของแผนที่ในการรักษา อันนี้คือของแผนปัจจุบันเขาใช้เลย
ครับ
แต่เขาใช้ในการผ่าตัด แต่เราใช้ในการกระตุ้นเส้นประสาท
อืม Amazing คือเบาเบาแบบทันทีเลยอยากให้คืออยากให้ลองเลยอ่ะอยากใครที่ปวดอะไรนี่อยากให้ลองเลย
อันนี้เป็น สามารถที่จะลองได้ที่สำคัญคือหมอการันตี2 นาทีดีขึ้นอย่างนี้
ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมอ๋อมันเป็นอย่างนี้
คราวนี้คุณชินปวดตรงไหนอีกบอกหมอมา
ผมลืมแจ้งไปอันหนึ่งผมเคยอันนั้นตอนที่ผมฉีกไปอะครับเหมือน range of motion ฝั่งเนี้ยของผมมันจะไปได้ไม่มากเท่าฝั่งไม่ฟังเท่าฝั่งนี้เท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าก็เลยไม่รู้ว่ามันเพราะตอนนั้นที่อกฉีกแล้วมันรั้งให้ผมแบบ
ครับ ได้ ครับ
แขนไปข้างหลังไม่ได้ด้วยหรือเปล่าอะไรด้วย
มันเป็นเส้นประสาท พอมันฉีกเสร็จปุ๊บในการของ เส้นประสาทที่มันฟื้นฟูเนี่ย
ครับ
มันเลยทำให้ไปมันจำ memory อย่าลืมว่า memory ไม่ได้อยู่ในแค่สมองนะ
ครับ
memory ทุกอย่างอยู่ที่เซลล์กล้ามเนื้อพอ motion ได้แค่นี้มันก็ล็อกไว้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดหมอปวดให้ได้เหมือนเดิม
อืม ครับ เดี๋ยวลองดูครับ
นอนคว่ำครับ
นอนคว่ำนะครับ
คางอยู่นี่นะ
ครับ
ขออนุญาตเช็คขานะครับดูของกล้ามเนื้อหน่อยนะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ดูโครงสร้างนิดนึง ข้างขวาจะสั้นนิดนึงลองถ่าย
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
อืม
นะคะขาจะไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ครับเวลาผมสควอตนี่คือรู้เลยว่า
ข้างขวา จะล้าง ก็ข้างซ้ายข้างซ้ายค่ะ
ซ้ายขวาไม่เท่ากัน
ปลายเท้าไม่เท่ากัน
จริงๆแล้วการที่โครงสร้างไม่เท่ากันเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะ จะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าเพราะปกติคุณชินจะนั่งเวลานั่งเนี่ยเขาจะเอียงข้างใดข้างหนึ่งเป็นประจำเนี่ยหมอจับแล้วรู้เลยเนี่ยเขาจะเอียงข้างขวามาเอาข้างขวาเท้าใช่ไหม
ครับ
นี่ตรงเนี้ยมันเลยทำให้กล้ามเนื้อนี้ดึงข้างนี้ก็เลยสั้นไปงั้นเดี๋ยวหมอกระตุ้นนิดนึงให้มันคลายเพื่อปรับ memory มันแล้วมันจะดีขึ้น
ครับ
นะ โอเค
อันนี้เจ็บไหมฮะถามก่อน
เจ็บแต่ทนได้
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะเริ่มเลยครับ
อืม
อันนี้ก็คือการกระตุ้นเส้นประสาทหลายทางนะครับ
ครับ
เป็นการใช้ศอกในการเกี่ยวกระตุ้นนิดเดียวคือเราจะไม่ได้ลงน้ำหนักแต่เราแค่แตะแล้วก็เกี่ยวดึงมาแค่นั้นเอง
อืม
นิดเดียวนี่แค่นี้เอง
ทนอยู่ทนอยู่
ต้นเดียว
อืม
นิดนึง
ร้องอยู่ในใจ
กดได้นะกดพยุงได้
ใช่ แต่เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยตัวจะเบาเลยนะ เบามาก นิดนึงนิดนึงนิดนึงใกล้เสร็จแล้ว ไอตัวการกระตุ้นเส้นประสาทนี้นะครับอาจารย์ผม ใช้ในการรักษาคนมา 20 ปีแล้ว
อืม
เส้นประสาทนี้มันจะเชื่อมไป T2 นะครับมันจะ
ยังอยู่นะคะ
ยังอยู่นะหายใจอยู่นะ
ยังอยู่
ต้องหายใจนะไม่งั้นหมอแย่เลย
คือแบบ คือแบบไม่รู้ว่าจะเจ็บอันไหนก่อนดี
ห้ามการหายใจนะ
<laughs>
อันนี้เจ็บมากเลย
ใช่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 เจ็บนิดนึงนิดนึง
นะคะ
ครับ
บำบัดที่นี่นะคะจะแบบหัวเราะอะ
อืม <laughs> หัวเราะหรือร้องไห้
ก็มีเคส
เรียบร้อยคุณชินลุกขึ้นนั่งได้เลยครับ
โอ้ ย
ให้ใครเอียงตัวลึกขึ้นมาทางนี้นะคะ
ครับ
ตั้ง
อืม
ทดสอบใหม่ที่ก้ม
อืม เบาเบาขึ้นเยอะเลยเนี่ยนี่เห็นเลยไหม เพราะแต่ก่อนครั้งเนี้ยผมน่าจะได้อยู่ประมาณ
อืม
เนี่ยคือเป็นมานานแล้วก็เป็นตลอดเลยฮะอันนี้ก็
อ่า อ่า
อันนี้เหมือนเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้น
ก็เห็นเลยนะว่าเพิ่มเพราะตอนแต่ก่อนอะอยู่ได้แค่นี้แล้วก็ไปไม่ได้มากกว่านี้เลยฮะ
คราวนี้ผมยังสามารถทำให้เพิ่มได้กว่านี้อีก
อืม
นั่งเลยครับคราวนี้เส้นประสาทที่เราจะกระตุ้นนะครับคือเส้นประสาท C C คือเส้นประสาทที่คอ
หันไปดูตรงนี้
โหเบาเลยอืม
ฉะนั้น ตรงที่อกหรือไหล่เนี่ยที่มัน
ครับ
โมชั่นได้ไม่ดีเนี่ยแสดงว่ามันเป็นติดที่เส้นประสาทที่ C ตรงนี้
อืม
เราก็แก้นิดเดียวเองที่คอแก้เป็นวินาทีครับ
ครับอืม
เดินนั่งตรงก้น
วิธีการ
อ่ะครับ
นะครับเวลาดึงหน้ามาหายใจเข้าดันหน้าไปหายใจออก
อืม
ดูนะขอเช็คคอก่อนหายใจเข้าครับ หายใจออก
ไม่เก่งนะคะ
หายใจเข้าครับ
ไปตามมือหมอเลยค่ะ
คอครับ อันนี้เขาเส้นประสาทเขาตรงคอตึงมากครับแสดงว่าก้มดูนาน ดู จอคอมพิวเตอร์ดูมือถือทำงาน
ใช่ทำงาน วันละหลายชั่วโมงนะคอมพิวเตอ่ร์
ใช แต่พอเริ่ม C เนี่ย ไม่ค่อยตึงละ นี่จะตึงแค่นี้นะครับนิดนึงนะ
อืม
นิดนึง
ไม่เกร็งนะคะหายใจเข้าออก เข้าออก ตามมือหมอ
ขออีกทีนะ พอ
โอ้
เห็นดาวเห็นเดือน
เห็นได้เห็นได้เจ็บ
ลองยกแขนดู
อืม เฮ้ย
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 เฮ้ย ของจริงทันทีเลยว่ะเดี๋ยวเอาใหม่ชัวร์ชัวร์เดี๋ยวตัวตรงตัวตรง
ลองดูลอง ดูลง
เฮ้ย
เข้ากันไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเท่ากันตรง
ยังได้อีกเดี๋ยว
ยัง
พร้อมกันนะอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการกระตุ้น2ทาง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพร้อมกันนะ พอดึงหน้ามาหายใจเข้า
ครับ
ดันหน้ามาหายใจออกเหมือนเดิม
ครับ
หายใจเข้าครับ หายใจออก
อืม
หายใจเข้าครับ อีกทีนะหายใจเข้า พอ
อืม
ลองเช็คเลย
ไม่รู้จะเจ็บทางไหน <laughs> จังกล้องผมหัวเราะแล้ว
ชัดเลยไหม
ชัดเลยฮะอืมเหมือนมันคลายจากเมื่อกี้ทันทีเลย
ก็เมื่อกี้หมอไปกระตุ้นเพื่อปลด
ครับ
ล็อก memory ที่กล้ามเนื้อที่มันแบบพอมันฉีกใช่ไหม
ฉีกเลยครับเป็นฉีกเลย
พอมันฉีกเสร็จปุ๊บเนี่ย กล้ามเนื้อมันต้องสมานตัวพอสมานตัวคราวนี้ลักษณะ motion ที่มันออกมาเนี้ยคืออันตรายใช่ไหม
อืม
มันจำเป็นต้องแบบให้เหลือแค่นี้แล้วมัน
อ๋อเขาก็เหมือน
ก็จำอยู่แค่นี้
เขาเหมือนป้องกันตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ มันก็ต้องป้องกันอย่างเนี้ยจนในที่สุดพอมันหายแล้วมันก็ยังจำไว้อยู่จำอยู่แค่นี้ฉะนั้นการที่เราปลดออกไปเนี่ยมันก็เป็น
อืม
motion เดิมที่มัน default เข้าโรงงานแค่นั้น
ครับ
จบแล้ว
อืม
แต่ยัง โอเคเอามือลงครับเอาแขนลงเอาแขนด้านซ้ายลง
อันนี้อ่ะ
โอเค เอาเลย เริ่ม
อืม สั่นสั่นสั่น
พอ
อืม
ยกเลยคราวนี้
อืม
เท่ากันแล้ว
โอ้โห
ใช้ได้ ลองดูครับ
เฮ้ย
อันนี้ลองลงไปยืนแล้วย่ำขาดูคราวนี้จะเบาตัวทั้งหมดเลย
เบาเลยเมื่อกี้รู้สึกเบาลงนะฮะตอนที่ลงมายืน โอ้โห เฮ้ย อืม
เบาไหม
เบาเลยเออเหมือนมันที่ตึงมันคลายออก
ถูกต้องครับเราไปลบ memory ที่มันฝังเอาไว้ตรงนั้นเพื่อให้มันคืนค่าโรงงานเท่ากับว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมีรูปทรงอะไร
อืม อืม
มันก็อยู่รูปทรงเดิมไม่ใช่รูปทรงที่แบบก่อนหน้าที่มันเป็น
ครับ
ตอนที่มันเป็นแล้วเอาไว้แบบก่อนหน้า
โอ้โห สุดยอด
อันนี้ยังไม่หมด
อืม
ยังมีอีก
มีอีก
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าการกระตุ้นเส้นประสาท
ครับ
มันจะเจ็บครับถ้าเกิดเราเทียบกับเป็นสาย dark มันจะเจ็บ
อืม
ต่อไปเป็นการปรับโครงสร้าง
ครับผม
อันนี้คือจะเป็นสายสีขาวแล้วจะเบาสบาย
โอเค
ถ้าวางมือคว่ำสองข้างเนี่ยเราจะทำให้เราหายใจเนี่ยไม่ค่อยสะดวกไม่ไหลโป่ง
ลองหายใจก่อนคุณชินรู้สึกหายใจไง
ลองหายใจ
มันจะรู้สึกว่าจะหายใจประมาณนี้แล้วมันต้องพยายามดึงลมใช่ไหม
อืม ครับ
พยายามดึงลมนะ
อืม
ลองหงายสองมือสิครับนี่ความรู้สึกมันก็จะลึกลงมาได้อีกนิดนึง สังเกตไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดลองเปลี่ยนเป็นซ้ายคว่ำขวาหงายนะซ้ายคว่ำไว้
ต้องแบด้วยนะคะ
อันนี้เราหายใจเลยมันโฟล์ปกติ ไม่ต้องพยายาม
เฮ้ย
มันลงถึงท้อง
ทำไมอ่ะ
มันเป็นหลักสรีรวิทยาที่เขาเรียกว่าเป็นวิชาการหายใจของแผนไทยถ้าเกิดใครเครียดหรือใครนอนไม่หลับหรือใครนอนกรนก็ตาม
อืม อืม
ใช้ท่านี้ ในการที่จะนอนแล้วเป็นการเพิ่มออกซิเจนในเลือด
ครับ
แล้วทำให้ทั้งเลือดทั้งการปั๊มหัวใจดีขึ้นเลยสลับข้างก็ไม่ได้คุณจีนลองสลับข้างเลย
ครับอืม
น้องคว่ำน้องหงาย
มันก็จะเข้าลึกได้แต่มันต้องมีความพยายามที่แบบดึงนิดนึงนะดึงนิดนึงนะเห็นไหม
อืม ใช่อ่ะ
ลองให้ผู้ที่ดูช่องลองไปทำดู
ลองดูเออทำเลยเนี่ยใครดูช่องผมแล้วนอนงี้เลยเออ
ถ้าดูช่องถ้าทำนะซ้ายคว่ำ
อืม
ขวาหงาย
ขวาหงายลองหายใจดูโอเคไหม
จริงฮะเออ
โล่งดีไหม
รู้สึกเลยอะว่ามันหายใจได้มากกว่าปกติ
มัน อันนี้คือวิธีการหายใจนะครับต่อไปเราจะมีหลักของการปรับโครงสร้างร่างกายเนาะก็คือเรื่องความสะอาดฉะนั้นเมื่อ เราจะจัดการตั้งแต่เท้านะครับขึ้นไปโดยที่อะไรรู้ไหมครับเท้าเปรียบเสมือนเสาเข็มเวลาเสาเข็มที่ดีก็สามารถก่อสร้างตึกที่ใหญ่ได้ฉะนั้นเท้าเนี่ยจะบอกทุกสิ่งอย่างในสุขภาพร่างกายเรา
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยหมอโจ้กับคุณหมอปิงปองมาเริ่มต้นวิธีการนะครับ
ครับ
ลักษณะการทำความสะอาดเท้านะครับมันก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งที่ให้เท้าเราเนี่ยที่มันมีรับภาระบทหนักทั้งวันมันมีความเครียดใช่ไหมเพราะมันต้องรับน้ำหนักทั้งวันเลย
อืม ครับ
พอโดนทำความสะอาดโดนจับโดนที่จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าในการที่ส่งไปเนี่ยมันจะทำให้เริ่มผ่อนคลายขึ้น วิธีการนะครับเราจะเริ่มปรับโครงสร้างตั้งแต่ข้อนิ้วเท้าก่อนสังเกตไหมครับว่าทำไมเราต้องให้ใช้ผู้ชายและผู้หญิงเพราะว่ามุมองศาที่หมุนแล้วก็น้ำหนักที่ลงเนี่ยมันจะต่างกัน
ครับ
ช่วยโจโจ้หมุนได้เลยหมุนไป
อืม
อยากให้คุณชินสังเกตความรู้สึกนะ
ครับ
ไม่ต้องมองสังเกตความรู้สึกนะว่าตอนนี้รู้สึกยังไงเพราะข้อต่อทุกข้อต่อนะครับถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหว
คุยได้ปกตินะคะ
มันเกิดการ synapse ทำให้ส่งกระแสประสาทไปที่ไขสันหลังขึ้นสู่สมองทุกอันมันจะส่งที่สมองถ้าเกิดเปรียบเทียบเนาะสมองเหมือนรัฐบาลนะในการบริหารมันก็จะส่งการสั่งงานเหมือนตามส่วนของอวัยวะต่างๆเป็นเหมือนหน่วยงานนะ
ครับ
ถ้าเกิดเราส่งคือเราส่งจากหน่วยล่างสุดขึ้นไปสมองเลยแต่หน่วยนี้สำคัญนะเพราะว่ามันต้องรองรับทุกอย่างเป็นพื้นฐานทุกอย่างหมอแผนไทยเราก็ดูเท้านี่แหละเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยของคุณชินนะดูเท้าตรงนี้นะครับเป็นคน
อืม อืม
มันฝ่าเท้ามันร้อนถ้าฝ่าเท้าร้อนคนแผนไทยจะว่าเลือดค่อนข้างที่จะมีความข้นหนืดเขาเรียกว่ามีความเครียดภายในค่อนข้างสูงเพราะตรงเนี้ยมันร้อนขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวเราจะปรับให้มันสมดุลกัน หมุนข้อเท้าเลยนั่นแหละ โจโจ้หมุนข้อเท้าเลยครับ หลังจากที่หมุนแล้วนะครับจากข้อนิ้วต่อไปจะเป็นข้อเท้า สังเกตไหมครับว่าพอหมุนข้อเท้าแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไร ข้อต่อที่หัวเข่าเริ่มขยับ
อืม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคอโล่งมาก คอจากที่กดเมื่อกี้ ผมยังงงอยู่เลย
แล้วต่อไปนะครับเราก็จะสลับข้างกันเพื่อให้สมองแต่ละซีกเนี่ยได้ทำงาน balance กัน
อืม
มา สลับข้าง
ครับผม
แล้วพอสลับข้างเสร็จนะครับเราก็จะใช้วิธีการเดิมครับคือหมุนตั้งแต่นิ้วเท้าข้อเท้าเพื่อที่จะให้ตัวของสมองได้รับรู้การกระตุ้น
มันเหมือนคล้ายๆกับเอาความรู้ใหม่ใส่เข้าสมองงี้ไหมผมพูดถูกหรือเปล่าเหมือนความรู้สึกใหม่
ความรู้สึกใหม่ใช่
อืมความรู้สึกใหม่
ความรู้สึกใหม่เข้าใส่สมองใครที่ทำงานเครียดๆทำงานเหนื่อยๆมานะครับสามารถมาปรับโครงสร้างตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าความเครียดมันลดลงเลยนะ
โอ้แนะนำเลยอะ
ใช่
นี่ขนาดยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยยัง
ใช่ขอแค่15นาทีเองแป๊บเดียว
อืม
ซ้ายคว่ำมือขวาหงายใช่ไหมครั้งนี้เราก็จะ กระตุ้นเส้นประสาทอีกรอบนึง
อืม
อันนี้หมุนข้อเท้าหมุนข้อนิ้วแล้วเนาะ
ครับ
ต่อไปจะเป็นการหมุนข้อสะโพก คุณชินผ่อนคลายนะครับ
ครับ
ลองดูหายใจเข้าตามมือหมอเหมือนกับว่าไม่มีขานะ รู้สึกตึงไหมหรือว่ายังได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ขนาดนี้โอเคเนาะ
ได้อยู่ครับ
หายใจออกครับยาวๆใช่ หายใจเข้า หายใจออกใช่ครับ
อันนี้ที่รู้สึกเลยก็เป็นหลังล่าง
ใช่
ที่ตึงสุดเลย
ใช่
อืม
โจครับมาจับด้านนี้ เหมือนเดิมนะ
ครับ
เข้า ออก จะเข้า ออกยาวๆใช่ แล้วคราวนี้วิธีการลุกที่ถูกต้องนะครับให้นอนตะแคงตัวมาก่อนอย่างเช่นจะลุกด้านนี้ให้ตะแคงตัวมา
ครับ ครับ
จากนั้นก็ห้อยขาทำเหมือนคานดีดคานงัดเลยแล้วดันตัวขึ้นมา
อึ๊บ
หลังล่างเราจะได้ไม่ต้องใช้งานคุณชินลองเช็คดู
อืม ครับ อืม
หัวโล่งไหม
โล่งเลยครับ อืม
อาการฟุ้งเมื่อกี้หายเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนตอนนี้เหมือนกับเพิ่งออกจากสมาธิอ่ะเหมือนกับมันไม่มีคำพูดอ่ะเหมือนกับโล่งๆ
เออลอยลอยโล่งๆ
สบายไหม
สบายครับสบาย
ความรู้สึกที่แบบไม่มีคำพูดในสมองอ่ะ
อืม เหมือนไม่ได้คิดอะไร
ใช่
ไม่ได้คิดเรื่อง
ไม่มีคำ
ใช่ไม่มีคำเออปกติหัวผมนี่แบบวิ่งและฟุ้งคิดนู่นนี่นั่นงานเงินอะไรหลายอย่างนี่แบบเออเหมือน
ใช่
relax เหมือนได้ผ่อนคลายจริงๆโดยที่แบบไม่ต้องแบบนอนหลับหรืออะไรฮะอืม
และที่สำคัญคือใช้เวลาสั้น
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยด้วยก็หมุนแค่นี้ไม่ต้องมีเครื่องไฟฟ้าไม่ต้องมีอะไรก็ใช้มือหมอแค่หมุนแค่นี้ถ้าเกิด สามารถไปทำนำตรงนี้การปรับโครงสร้างเนี่ย
ครับ
ทำคนที่บ้าน
อืม
ให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าก็ได้
ครับ
ส่วนใหญ่หมอสอนนะคือคนไข้มาก็หมอก็สอนว่าเอ้ยทำอย่างนี้นะเพราะบางทีที่บ้านมีคนสูงอายุเนาะ
ครับ อืม ใช่
เราทำให้ท่านแค่นี้ท่านก็โอเคแล้วนะ
อืม ดีฮะโอ้โหดีมากเลย พี่เบย์ลองไหมพี่เบย์
เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้
เนาะ ซะหน่อยไหมเห็นคอปวดอยู่นี่
มางั้นพี่เบย์ผมขอแค่2
เออ
นาทีมานั่งเลย
นะคะ
นี่
นึก
ใจครับ
กูจะตาย เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงงงโอ้โหว่าทำไมหน้าไม่ชินเหมือนกัน
7 12 13 14
ไม่แปลกใจเลย ทนได้ไงวะ
พอได้
ดูคุณพยาคุดเลยเนี่ย
แต่ส่วนมากอยู่ข้างหลังหมดเลย
ช่วงปีกตรงนี้เอานะ1 2 3เดี๋ยว แป๊บนึง
A few minutes later.
อันเนี้ยรู้สึกโอเคแต่อันเนี้ยของจริงเลยเนี่ยอันเนี้ยแบบ
ก้มได้เลยใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกหลังเลยอะ
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณหมอหลิวฟู่นะครับนี่ชื่อเท่มากเลยนะผมชอบมากนะครับก็โอเคตอนนี้ก่อนที่เมื่อกี้จะเดินเข้าไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับการรักษาแล้วก็เห็นตู้ยาตรงนี้ครับอยากให้คุณหมอช่วยลองอธิบายเกี่ยวกับยาแผนไทยต่างๆให้เป็นความรู้ให้ผมหน่อยนะครับ
ค่ะ สำหรับยาแผนไทยในคลินิกนะคะทางแผนไทยเองจะมองถึงเขาเรียกว่าเส้นเอ็นนะคะแล้วก็เส้นที่มองไม่เห็นเส้นที่ช่วยในการเคลื่อนที่ในการพยุงของกล้ามเนื้อเราจะเรียกว่าส่วนของเส้นค่ะ
เชิญเลยครับ ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นยาแผนไทยก็จะช่วยในเรื่องของลมที่อยู่ในเส้นแล้วก็เรื่องเส้นแล้วก็กล้ามเนื้อรวมทั้งเรื่องของการอักเสบด้วยค่ะ
อืม อืม ครับแล้วถ้าอย่างผมนี่คุณหมอแนะนำตัวไหนบ้างดีครับนี่
ก็จะเป็นเกี่ยวกับตำรับยาสุริยันค่ะตัวนี้ก็จะเป็นแก้ทั้งลดอาการของกล้ามเนื้อปวดตึงเส้นเอ็นที่ปวดตึงคอบ่านะคะเกิดจากการที่เราปรับเปลี่ยนท่าที่ผิดอริยบทไปค่ะ
ครับ อืม ตรงจุดเลย ครับ
ส่วนถ้าเป็นช่วงล่างก็จะเป็นตัวยาที่รับประทานแล้วได้ผลดีก็จะเป็นตัวยาธรณีสันทคาตค่ะ
ครับ
ธรณีสันทคาตก็จะเกี่ยวกับ เส้นกล้ามเนื้อบริเวณช่วงล่างก็คือขาจนต้นไปนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งยาทั้งหมดเนี่ยเป็นยาที่ผลิตจากโรงงานที่
อืม
ผลิตยาสมุนไพรที่ได้รับการผลิตอย่างมีมาตรฐานค่ะ
ครับ
โดยหลักๆแล้วในคลินิกของเราเองก็จะเป็นยาสามัญที่เป็นยาสามัญประจำบ้านและก็เป็นยาเฉพาะของทางการแพทย์แผนไทยด้วย
อืม ก็โอ้เมื่อกี้เพิ่งได้รับการรักษาจากที่คลินิกกรเอกไปนะครับรู้สึกทันทีเลยครับพี่นัทคือโล่งขึ้นเอาพูดตรงผมคิดว่าไม่รู้ว่าจะมาถึงแล้วจะรักษาเนี่ยจะหายทันทีหรือเปล่าอย่างที่คุณหมอบอกภายใน2 นาทีจริงเหรอโอ้โหเกินคาดครับเกินคาดพอทั้งผมทั้งเด็กๆทั้งพี่เบเองนะครับรู้สึกหายรู้สึกโล่งขึ้นสุดท้ายก็อยากจะให้พี่นัทลองมีอะไรฝากให้กับเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่ถึงกับเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยดูบ้าง
ก็ฝากถึงทุกคนที่ชมอยู่นะครับเพื่อนๆที่ชมอยู่ว่าการแพทย์แผนไทยเนี่ย
อืม
เราอย่าไปลืมครับเราเป็นคนไทยดังนั้นการแพทย์แผนไทยเดี๋ยวนี้เรารวมกับวิทยาศาสตร์แล้วด้วยดังนั้น
อืม ครับ
การที่มันจะเห็นผลหรือไม่เห็นผลเนี่ยทุกคนต้องลองรักษาดูครับฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับ
ครับถ้าเกิดเมื่อกี้คุยกับพี่นัทมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆนิดนึงนะที่ตามเพจ Hero Athlete อยู่นะครับหรือว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถมาติดต่อทางกรเอกคลินิกว่ามาจากดูมาจาก Hero Athlete ได้นะเราจะมีส่วนลดอะไรให้บ้างครับเป็นโปรโมชั่นอะไร
ถ้าเกิดว่า มาจากทาง Hero Athlete บอกทางคลินิกมาหรือว่าจองมาทาง
ครับ
Facebook ทาง LINE เราจะลดให้ 10% สำหรับค่ารักษาครับ
โอ้สุดยอดเลยขอบคุณพี่นัทมากผมก็การันตีแล้วกันนะครับเอาหน้าผมไปการันตีเลยแล้วกันคือทันทีเลยนะครับอาการเจ็บปวดที่รู้สึกมาตั้งนานนะครับก็ดีขึ้นทันทีเลยเป็นไงเด็กๆหันมาไปหาเด็กๆโอเคขึ้นไหม
ครับ
<laughs> โอเคนะครับแต่ก็ขอบคุณมากนะครับนะขอบคุณมากครับโอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ